JA-37DI เป็นเครื่องบินที่ผมบอกได้เลยว่ามันแย่มากๆ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องที่ผมจะใช้อัดต่อไปนี้นะครับเป็นเครื่องตัวสายวิจัยนะครับ ซึ่งผมยังโมไม่เต็มเท่าไหร่ครับ แต่จากที่ผมไปดูช่องอื่นมาและผมได้ลองเล่นเองนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับช่องอื่นที่เขาบอกเลยครับ แล้วสองลำนี้มันต่างกันมากไหมครับ ก็ต่างกันแค่อีกตัวหนึ่งใส่ตัวอักษรเพิ่มไปอีก 3 ตัวแล้วแม่งเป็นสีทอง แค่นั้นแหละครับ นอกนั้นคือแม่งคือลำเดียวกัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมพูดไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดว่าลำนี้มันเป็นยังไง ไอ้ลำนี้มันก็เป็นแบบนั้นเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า JA-37DI เป็นเครื่องบิน rank 8 อยู่ที่ BR 13.0 และสำหรับตัวเครื่องบินพรีเมียมนะครับ ก็คือ JA-37DI F21 ราคาแพ็คอยู่ที่ 80 ดอลซึ่งนับได้ว่าเป็นแพ็คพรีเมียมที่แพงที่สุดณตอนนี้แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจของเครื่องบินลำนี้คือ มันเป็นเครื่องบินพรีเมียมลำแรกที่ใช้จรวด Active Radar Homing หรือก็คือจรวด Fox 3 นั่นแหละ และนี่เป็นจรวด BVR ที่ดีมากๆอีกด้วย ทำให้ถ้าเทียบสเปคอาวุธกับเครื่องบินพรีเมียมลำอื่นแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องบินพรีเมียมที่ดีที่สุดแล้วณตอนนี้ แล้วมันดีแบบที่ผมบอกไหมล่ะ
No.
ในทางกลับกันแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องบินที่ส้นตีนมากๆ จุดขายหลักๆของเครื่องบิน2ลำนี้เลยนั่นก็คือ Fox 3 มันอย่างเดียว นอกนั้นไม่ได้เรื่องเลย เรามาดูที่ Flight Performance กันหน่อยดีกว่า ผมบอกได้เลยว่าแม่งคือขยะเปียกชัดๆ ถ้าคุณเอาไป dogfight คุณจะโดนตบได้ง่ายมากๆ แบบง่ายมากๆ แต่เครื่อง dogfight มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก เพราะว่าใน rate นี้ส่วนใหญ่เขายิง missile กันอย่างเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเลยจะไม่ค่อยได้ dogfight เท่าไหร่ แต่ต่อให้คุณจะไม่ได้ dogfight คุณก็จะรู้ได้เลยว่า Flight Performance คุณมันแย่มากๆ เอาแค่จะหลบ missile อย่างเดียวคุณก็จะเห็นได้เลยว่าความเร็วของเราลดไปแบบฮวบๆเลย เพราะ Viggen เป็นพวกเครื่องบินปีก delta wing และพวกเครื่องบินประเภทนี้เนี่ยครับมันจะเลี้ยวดีอยู่แล้ว แต่ข้อเสียส่วนใหญ่ของพวกเครื่องบินตระกูลนี้แล้วนั่นก็คือ ความเร็วเครื่องส่วนใหญ่มันจะตกไปไวมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกลำที่จะเป็นแบบนี้นะครับ บางลำก็ไม่เป็น การที่เครื่องบินปีก delta wing เนี่ยครับมันจะเลี้ยวแล้วความเร็วลดไม่เยอะนะครับมันขึ้นอยู่กับแรงขับต่อน้ำหนักด้วย แต่ไม่ใช่กับ Viggen ลำนี้ นอกจากคุณจะเสียความเร็วไปไวมากๆแล้ว เครื่องยนต์คุณยังเร่งความเร็วได้ช้ามากๆอีกด้วย แต่ถึงเครื่องยนต์คุณจะมีแรงขับดี แต่ถ้าเทียบกับแรงขับต่อน้ำหนักแล้วเนี่ย มันแย่กว่า FCS แบบมาก ๆ เลย ทำให้ในการตายหลาย ๆ ครั้งของผมนะครับ ผมจะตายเพราะเครื่องผมอืดมาก ๆ จากการหลบจรวดและจากการ dogfight ยังไม่พอ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังซดน้ำมันเยอะมาก ๆ อีกด้วย ทำให้คุณต้องเอาน้ำมันไปเต็มถังและเอา fuel tank ไปเพิ่มอีก ทำให้เครื่องคุณหนักขึ้นไปอีก แต่ไม่ต้องห่วงครับผม เพราะมันยังแย่ได้มากกว่านี้อีก คือ RWR ผมบอกได้เลยว่า <laughs> RWR FCE ไม่ยังดีกว่านี้อีกเยอะเลย เพราะ RWR ก็คือ APP 73 มันแจ้งเตือนแค่ 4 ทิศเท่านั้น และ RWR ตัวนี้ไม่มี IFF บอกด้วย อีกทั้งองศาการตรวจจับของมันยังแย่มากๆอีกด้วย เพราะมันตรวจจับได้แค่ 40 องศา ได้แค่ด้านหน้าและหลัง ถึง RWR จะมีการแจ้งเตือนจรวด launch เข้ามาหาเรา แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มี IFF ทำให้มันจะเตือนจรวดเรดาร์ทุกๆคนที่ยิงออกมา แม้แต่จรวดเรามันก็ยังเตือนเลย แล้วด้วยความที่ RWR มันเป็นแบบนี้ บวกกับมุมการค้นหาสัญญาณที่มันจำกัดมากๆ และมันไม่มี IFF บอกทำให้คุณแทบจะไม่รู้เลยว่าอะไรมันเป็นอะไร แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปหมดซะทีเดียว เพราะเรายังมี counter measure อีกเยอะมากๆ มีเยอะเพียงพอให้เราหลบจรวดได้หลาย ๆ ลูก ต่อมาคือเรดาร์ PS46A เป็นเรดาร์หลักของ Viggen จากที่ผมใช้มานะครับ มันดีพอใช้ได้ครับ แต่สิ่งที่ดีของเรดาร์ตัวนี้เลยนะก็คือเรดาร์มันปาดหาเป้าได้ไวมากๆ คล้ายๆกับพวกเรดาร์ PESA เลย แต่มันไม่ได้ดีเท่าเรดาร์ PESA เท่าไหร่ แต่ก็ยังดีอยู่ที่เรดาร์ตัวนี้มี Data Link ที่จะช่วยส่งข้อมูลเป้าหมายให้จรวด Fox 3 แต่คุณจะยิงได้ไกลแค่ประมาณ 15-25 กิโลเท่านั้น เพราะ Flight Performance เรามันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ เราเลยจะยิงได้แค่ระยะประมาณนี้เท่านั้น แต่ถ้าเราไปเล่นระยะใกล้นะครับ เรดาร์ตัวนี้ก็มี ACM เหมือนกัน แต่ระยะล็อกอยู่แค่ 10 กิโลเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ได้ดีมาก และเราไม่มี HMD และ HMS ด้วย แต่โดยรวมแล้วคือเรดาร์ก็ถือว่าดีพอเล่นได้อยู่ เราจบเรื่องเรดาร์กันแล้ว เรามาต่อเรื่องอาวุธกันเลยดีกว่า อาวุธ CAS คุณมีแค่จรวด M70 Rocket ครับ ทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันมาก เพราะสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันหลักๆ ก็คือจรวด Air to Air ของมัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ Viggen ติด RB74 ไปได้ถึง 6 นัด จรวดสเปคมันไม่ได้แย่มากนะครับ แต่กับ rate นี้ที่จรวดส่วนใหญ่เขามี IRCCM กันแล้ว มันเลยทำให้ RB77 ใกล้เคียงกับคำว่า useless มากๆเลย เพราะฉะนั้นเลยนะครับ อาวุธหลักของคุณคือ RB99 ซึ่งก็คือ AMRAAM B เป็นจรวดที่ดีมากๆ คุณสามารถที่จะพบได้ในเครื่องบิน top หลายๆลำเลย เป็นจรวดตัวท็อปที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย แต่จรวดดีๆ แบบนี้มาอยู่ใน Viggen ลำนี้ คุณก็ไม่ต้องคาดหวังมากนะครับว่ามันจะดี และอีกอย่างที่มันไม่ค่อยดีเลยนั่นก็คือ Battle Rate มันครับ Battle Rate มันอยู่ที่ 13.0 ซึ่งมันเป็น rate ที่คุณมีโอกาสจะได้ไปเจอกับอสูรพวกนี้ได้ แต่คุณต้องทำใจไว้ในระดับหนึ่งเลยว่าคุณจะสู้เขาไม่ค่อยจะได้ แต่ในทางกลับกันเลย ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปอยู่ใน rate ต่ำแบบพวก 12.3 หรือ 12.7 เนี่ยครับ คุณก็จะมีช่วงเวลาที่ดีกับเครื่องบินลำนี้ได้แน่นอนครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมขึ้นไป top บ่อยมากทำให้ผมไม่ค่อยมีช่วงเวลาดีๆกับเครื่องบินลำนี้เท่าไหร่ งั้นผมขอพาทุกคนมาถึงช่วงสุดท้ายเลยละกัน นั่นก็คือ JA-37DI คุ้มที่จะปั่นไหม และ JA-37DI F21 มันคุ้มที่จะซื้อมาเล่นไหม ไม่เลยครับ ถ้าตัวสายวิจัยคุณข้ามไปเอา Gripen ได้เลย ส่วนตัวพรีเมียม ต่อให้ผมไม่เคยซื้อเครื่องบินลำนี้มาเล่นมาก่อน ผมก็บอกได้เลยว่ามันไม่คุ้ม ยิ่งกับใครที่เป็นมือใหม่ ผมไม่แนะนำให้ซื้อมันมามากๆ เพราะเครื่องบินลำนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นมาในระดับหนึ่งเลย แต่ต่อให้คุณเป็นผู้เล่น rate สูงที่เล่นเก่งพอตัว แต่สำหรับ 80 ดอลกับสายวิจัยที่มีเครื่องบินอยู่น้อย ถ้าเทียบกับชาติอื่นแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเลย ผมว่าแนะนำให้ไปซื้อ J35XS ดีกว่า เพราะมัน rate ต่ำและเล่นสนุกมากกว่าลำนี้อีก และมันเป็นเครื่องบินพรีเมียม rank 6 มันปั่นได้ตั้งแต่ต้นยันปลายสายเลย และที่สำคัญที่สุดคือมันราคาถูกกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น Viggen DI F21 จริง ๆ คุณก็ซื้อไปได้เลย ก็เงินคุณอะนะ ไม่ห้ามกัน แต่ผมจะแนะนำให้ซื้อตอนลดราคา 50%เลยดีกว่า เพราะอย่างน้อยคุณก็ประหยัดตังค์ไปได้ในระดับหนึ่งเลย ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูครับ